วันนี้ที่บ้านเข้าครับหมอกลงจัดเลย หมอกลงจัดเลย ตอนนี้หนึ่งโมงครึ่งแล้วนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับเสียงเปาะแปะเปาะแปะก็คือเสียงน้ำค้างที่หยดใส่หลังคาเมนทัลชีตครับ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก ไม่เคยเห็นหมอกลงจัดขนาดนี้ ทัศนวิสัยไม่เกินยี่สิบเมตร ก็เป็นถนนกลางหมู่บ้านนี่ก็ระยะสักสามสิบเมตรนะครับ ทัศนวิสัย ครับสำหรับเช้านี้ทีมงานสวเราก็จะเดินทางไปที่ สวนดอกไม้ของ มหาลัยราชภัฏสวนร้อยไร่นะครับอยู่ข้างๆกับสวนสัตว์ นครราชสีมานั่นแหละครับ ปรากฏว่าข้างทางก็มีบรรยากาศเต็มไปด้วยหมอก ซึ่ง ไม่เคยปรากฏให้เห็นง่ายๆนะครับ ก็คงจะเนื่องจากฝนตกเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกแต่กลายเป็นหมอก ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วครับจนเช้าสายๆก็ยัง มีบรรยากาศที่ เต็มไปด้วยหมอกซึ่งดูแล้วตื่นเต้นดีครับเพราะนานๆทีครับจึงจะเจอแบบนี้